ศรีสะเกษรับผิดชอบยาเสพติดครับ ท่านสุกิจ เหลืองสกุลไทย นายอำเภอ
8 ราย ผู้ต้องหา 290 คน ของกลางยาบ้า 43,220 เม็ด ยาไอซ์ .88 กรัม ยึดทรัพย์นักค้าไว้รวมตรวจสอบ ที่ 10 ถึงวันที่ 24 ตุลาคม มีการจับกุมอาวุธปืนวัตถุระเบิดจำนวน 44,000 4430 เม็ด ไอซ์ .88 กรัมนะครับ ผลการจับกุมหมายจับครั้งเก่าสำคัญ 1 ราย ผู้ต้องหา 3 คนของกลางยาบ้า 34,000 เม็ด เดี๋ยวรายละเอียดให้ท่านรองช่วยดำเนินการ
กราบเรียนท่าน ในการสกัดเพื่อหยุดและขอตรวจสอบรถที่เชื่อว่ามียาเสพติด พบยาเสพติดในรถประมาณ 17 มัดหรือ 34,000 เม็ดนะครับเกตจริง จึงได้ร่วมกันตรวจยึดของกลางไว้เป็นหลักฐาน และก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
กระทรวงมหาดไทยนะครับ ในช่วงนี้นะฮะได้มีการส่งรายชื่อนะครับ ผู้ค้าผู้เสพนะครับ ในทุกพื้นที่ทุกอำเภอในส่วนของการบำบัดนะครับจังหวัดศรีสะเกษเรานะครับจะดำเนินการ บำบัดควบคู่กันไปนะครับ โดยมีศูนย์ ของการบำบัดในช่วงต่อไปจะเข้มข้นมากขึ้นครับขอบคุณครับ
โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านสาธารณสุขอำเภอ กันทรลักษ์ตัวแทนฝ่ายสาธารณสุขเรื่องการมาตรการในการบำบัด
อาชญากรรมนะครับปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษครับ โดยเริ่มนะครับ เราได้สืบสวนหาข่าวติดตามจับกุมจากตำรวจทหารฝ่ายปกครองราชทัณฑ์และก็เจ้าที่ปปสนะครับ พอได้ทราบข้อมูลจากสายลับจากกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดนะครับเราได้แยกดำเนินการตามขั้นตอน
ครับก็นำเรียนนะครับว่าถ้าหากว่ามี
สถาน เฝ้าติดตามและก็สืบสวนมาโดยตลอดจนกระทั่งวันที่ 20 ตุลา 2565 ครับ ทางชุดจับ
ก็ถ้าใช้อาวุธกระสุนถูกต้องก็น่าจะอันตรายต่อชีวิตได้ ที่เราจับได้ของกลางนะครับ ในถุงก็จะมีสีเขียวแถมมาด้วยครับ ครับ รู้สึกตัวนี้จะ มีความเข้มข้นกว่าเดิมนะครับ สีเขียวปนครับมีของแถมมา อันนี้นี่ไอครับ ไอครับ
ไม่มีอะไร ที่ผิดแปลกจากของเดิม
ไม่ครับตอนเมื่อก่อน
การอะไร
ก็คล้ายเคียงเดิมแต่เมื่อล็อตที่แล้วอันนี้คือเป็นล็อตเก่า เดิมทีมันเป็น Y S VS นะฮะ VS ตัว VS ตัวยูตัวนั้นจะเป็นตัวใหม่ซึ่งทางปปสก็สงสัย ก็ด้านแต่วันนี้น่าจะปกติแต่มันจะสีเที่ยวนี้นะสีเข้มกว่าเดิม มันแดงเข้มปกติมันจะแดงออกชมพูออก ส้มๆหน่อยฮะ นี่คือ ส่วนใหญ่แต่ที่วันนั้นเราเจอ VS เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับการตลาดใหม่ครับ